ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์มาพามาดูอะไรครับ
ก็มาดูสถานที่หลวงปู่เคยมาอยู่แต่ก่อนครับ
หลวงปู่สวงเคยอยู่นี่
ครับวัดวัดชัยมงคลครับ
ครับ
ตำบลรุ้งครับ กันทรลักษ์
แล้ว ท่านเคยมานั่งต้นจบกนี่จบกต้นอะไร
เคยเคยมาครับเคยมาแล้วก็เคยมาตรงนี้แล้วก็ที่ศาลาศาลาเก่า
จ้า
ครับท่านมาหลายเที่ยวแล้วหลายเที่ยวเห็นเจ้าวาดว่าแล้วก็ญาติโยมตะกี้ก็ถามว่าเคยมา เคยมาหลายเที่ยวแล้วก็เดินไปนู่นไปวัด อ่าวัดโพ วัดโพมูลธรรม ครับวัดโพมูลธรรมแล้วก็ออกจากวัดโพมูลธรรมนะถึงไปนู่นไป อ่า บ้านอะไรเนาะบ้านในที่ทุ่งเลน อ่าทุ่งเลนครับไปที่นู่นถึงท่านไปขุขันไปนู่นต่อ ครับนี่ท่านดั้งเดิมท่านก็มาจากนู่นนะมาจากกันทรลักษ์มาจากน้ำยืน มันจะมีพลานหินอยู่อยู่ตรงนู้นจะมีอีกครับที่หนึ่งที่หลวงปู่ไป ตรงนั้นจะมีรอยพระบาทรอยพระบาทครับเขาบอกว่าไปไม่ไกลครับเลยบ้านไปหน่อยหนึ่ง เลยบ้านไปหน่อยหนึ่ง ถ้าเราจะไปดูก็ได้ครับไปดูก็ได้สถานที่ท่านอยู่แล้วท่านก็จะเดินมานี่
ครับ
เดินมานี่ครับ
เห็นอาจารย์ว่ามีรูปอะไรนะรูป
ครับมามีเหมือนรูปพระรูปพระ
รูปพระอยู่ในต้นจบกเลยไหนอาจารย์ดูหน่อย
ครับ ซูมดูใกล้ๆนะครับ
โอ้นี่
อาจจะเป็นหวยก็ได้งวดแต่แล้วผมก็มาขอเนี่ยแหละมาขอ
อาจารย์นายจะนี่โอ้รูปพระด้วยตัวนี้
ครับนี่แหละ
อ๋อเหมือนท่านยืนเนาะ
ครับนะครับ
เหมือนองค์ยืนอ๋อ เหมือนรูปพระเหมือนรูปยันนี่
ต้นกระบอกใหญ่
ต้นจบกใหญ่ที่สุดเลยครับอ่ะ
น่าจะเป็นร้อยปีแล้วมั้งเนี่ย
โอ้หลายร้อยพันปีนี่
ครับนี่
เลขอาจารย์เห็นเลขอะไรงวดนี้
นะครับ
เห็นเป็นเลขอะไรอาจารย์
ก็ต้องไปตีเอาเองนะครับ ผมดูไม่ไม่ค่อยชัด
อาจารย์เห็นตรงไหนงวดที่แล้ว
ก็เห็นอันเดียวกันนี่นะครับตรงนี้นะ
อาจารย์เห็น
ที่มันเปลี่ยนไปแล้วเขามาทาใหม่ยังไง
อาจารย์เห็นเป็นเลขอะไรงวดก่อน
เมื่อก่อนเป็นสี่เป็นสามเป็นแปดเป็นเจ็ด
สี่เป็นสามเป็นเจ็ด
ครับ
อ่างวดนี้ก็
ไปตรงไหนก็เห็นแต่นี่เห็นสามเห็นสี่ก็ถึงให้เขาวิ่งสามวิ่งสี่วิ่งสี่วิ่งสามตลอด
เป็นยันตัวนี้สิ
ตาม ฮะ
เป็นยันเหมือนยันเหมือน
อ่าเหมือนกันก็ต้องตีเองเพราะมันเป็นปริศนาของหลวงปู่
อืมเป็นยันแต่ว่าเหมือนเลขด้วยอยู่ข้างในอ่ะ
ครับ ไอ้เจ้าของที่เขามาไอ้นี่นะเขาเห็นเห็นคนเดินเลยนะเห็นคนเดินเหมือนกับ นี่นะเป็นนางไม้หรืออะไรก็ไม่รู้เขาบอกเห็นเดินเลย
อืม
ไอ้ที่เขามาเจาะยางนะมาเก็บยาง
ครับ
ที่ผมมาถามเขาว่าโอ้เห็นเห็นกลางวันเลยนะเห็นเดินนี่เนี่ย เห็นเดินก็ไม่รู้เป็นคนหรือเป็นผี
อืม
<laughs> เป็นนางไม้
อู้ต้นใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่ฮะใหญ่
อันนี้คือต้นอะไรคะอาจารย์
ต้นบกครับต้นจะบก
ต้นจบกใหญ่
ต้นจะบกเนาะค่ะโอ้โห
ต้นจะบก
อายุน่าจะหลายปีแล้วค่ะ
อันนี้จีวรอะไรอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับจะเป็นน้องจีวรอะไรไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เออมีมีไหม
เป็นแต่ก่อนจะเป็นกระท่อมเก่าตรงนี้เรารื้อออกแล้ว
ตรง ตรงไหนกระท่อมเก่าอย่าง
ตรงนี้แหละครับตรงนี้
กระท่อมเก่าอยู่ตรงนี้เลือกออกแล้ว
เรารื้อออก ครับตรงนี้เพราะว่าสถานที่มาเอาเลขเอาหวยกัน
อ๋อ
ก็ถามเขาก็บอกว่าถูก
คือสถานที่ตรงนี้มาเอาเลขเอาหวย
อ่าถูกไอ้เจ้าที่เขามาไอ้นี่ต้นยางเขาก็บอกว่าเห็นเดินเห็นเดินแต่เขามาขอเลขก็ถูกนะไปฝันไปอะไร ได้ฝันได้อะไรก็เลขก็เข้า เลขก็เข้าดีเพราะตรงนี้มันศักดิ์สิทธิ์สถานที่หลวงปู่อยู่
อืม
เห็นจริงๆเลยตั้งกลางวันเลยพวก
ป้าโยเห็นเหมือนเป็นรูปหลวงปู่นั่งอยู่ตรงนี้เลย
นั่นน่ะ
เหมือนรูปหลวงปู่
อ่า
เป็นรูปหลวงปู่นั่งค่ะ
เห็นเป็นเดียวกัน
บางทีข้างในเหมือนกับท่านเหมือนกับท่านยืนอยู่นั่นนะตรงนู้น คนละที่
สองที่ป่ะ
เหมือน
ท่านผู้ชม เอฟซี
เหมือนท่านยืนในฝั่งนี้นะครับอ่ะ
เห็นเหมือนป้าโยหรือเปล่าเนาะป้าโยจะเห็น
เออน่าจะใกล้เลย
อืม
เหมือน
ส่องดูตีเอาเองครับปริศนาครับมันเป็น
หลวงปู่นั่ง เนาะจ้ะ
ทีนี้เหมือนยืนแต่ตรงนี้เหมือนนั่งอ่ะ
คนก็ตีเป็นเลขได้ แล้วเราก็จะไปต่อนู่น
ตรงที่แป้งทาเขากับผู้หญิงเด้อ
สาธุสาธุ ส่องดูไกลๆเด้อสาเอตุสาเพื่อมีเลข ส่องดูไกลๆเลย
เป็นรูปหลวงปู่แล้วก็เป็นรูปผู้หญิง
ส่องดูไกลๆเลยเพื่อชัด
เดี๋ยว
ขออนุญาตนะ ดู เอฟ ซีดูชัดๆด้วยจ้ะ
เดี๋ยวจะไปยกให้ท่านผู้ชมดูค่ะ
ดูแบบชัดๆเลยนะครับเพื่อตัวเลขนะครับต้นจะบก คนเคยมาขอเลขที่หลวงปู่เคยมานั่งมีกระท่อมตรงนี้ด้วย โอ้นี่สี่สามยังอยู่เลยนี่ นี่ สี่ สี่สามหรือสี่สอง โอ้สี่อยู่ สี่สามยังอยู่สี่สาม สี่ สี่สาม มีเลขอีกไหม อ่า เอฟ ซี ทุกคนเป็นแนวทางเลย สาธุสาธุอ่ะ ขอให้ ทุกคนทุกท่านนะร่ำรวยร่ำรวยสาธุ สาธุเด้อครับผม ต้นจะบกใหญ่สุดๆอ่าสาธุ อายุหลายร้อยปีดังนี่ครับ ได้เดินทางมาหาหลวงตาวัดชัยมงคลนะครับอายุท่านร้อยเจ็ดปีนะครับหลวงตานะครับอ่ะ มาเจอต้นจะบกใหญ่น่าจะหลายร้อยปีครับ สาธุสาธุรวยๆทุกคนทุกท่านครับ
ท่านผู้ชม
เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็มา วัดหลวงปู่วัดชัยมงคลหลวงปู่หลวงปู่เซียนเนาะ
เสียนหลวงปู่เสียนเสียนสอเสือ
หลวงปู่เซียนนะครับเซียน ท่านอายุร้อยเจ็ดปีนะครับได้รับพัดยศ เป็นเจ้าวาดนะครับ นะเป็นเจ้าวาดอายุเยอะที่สุดนะครับเป็นเจ้าวาดอายุเยอะที่สุดนะครับ ปกติถ้าข้าราชการเกษียณแล้วนะครับเกษียณสองรอบหรือ
ราชการเงี้ยเสียปีรอบเลยค่ะ
เกษียณสองรอบนะแต่ท่านเพิ่งได้พัดยศนะครับ นะครับเนาะเป็นเจ้าวาดอยู่วัดชัยมงคล ขึ้นบ้านอะไรครับนี่
บ้านเดือดอา
นนเอา
อ่าหมู่สี่หมู่สิบ
หมู่สี่หมู่สิบมันขึ้นตำบลอะไรเนาะ
ตำบลลุง
ตำบลรุง อำเภอ
อำเภอกันทรลักษ์
กันทะลักตอนนี้อำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ญาติโยมทำเพื่อฉลอง พัดยศของท่านนะครับมี
ดูแท้เดี๋ยวดิ
ยายตั้งใจดีมากเลยเนี่ย ยายว่าเรียกอะไรน้ำกินนี่นะ ฮะ
ใหญ่
ความยาว
ความยาวหกถึงเจ็ด
หกถึงเจ็ด หกเจ็ดศูนย์นะนะ
หกเจ็ดศูนย์
ตัวเดียวกันนะเจ้านี่
โอ้ยเนาะยายบอกหกเจ็ดศูนย์
ช่างช่าง ช่างพรักเลขให้
คุมทรัพย์พญานาคเด้อยายเด้อ
ไอ้ มีมีเลขแม่นบ่ช่องนี่ไหม
มีครับนี่
บ่
ก็ยายบอกแล้วเมื่อกี้นี่หกเจ็ดศูนย์อย่าลืมเด้อ
อ๋อ
เออมันเกิดประกาศเซละ
อย่าลืมช่องประโยชน์โคราชนะ
ช่างไอ้ไหม
สี่ทุกคนทุกท่านนะครับ อาจารย์ว่าเห็นเลขอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดู เลขอาจารย์สมจิตว่าได้เลขที่นี่นะครับต้น ต้นอะไรนะเดี๋ยวไปดูก่อน โอ้ต้นใหญ่สุด
ร่มตรงนี้นี้
ใหญ่สุดๆเลยครับ